รวมรถมือ 2 JK ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีค่ะมีมาให้ชมกันในทุกๆวันเลยทีเดียวถูกด้วยนะคะ ราคาคันนี้ 55,000 บาทค่ะ เป็นรถ Honda Accord ปี 93 เครื่องยนต์หัวฉีดค่ะ เกียร์ AUTO นะคะ มีอายุกันหน่อยค่ะทุกท่าน แต่สามารถขับขี่กันได้ปกติ กระจกเป็นไฟฟ้า แอร์เย็น เพลงเพราะค่ะ ภายในสภาพสวยสะอาดนะคะ สามารถขับขี่ได้สบายใช้งานได้ปกติ สีภายนอก 80% นะคะ ตรงด้านกระจกหน้ามีรอยปัดน้ำฝนหน่อยค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะคันนี้ภาษี 67 นะคะ 55,000 บาทค่ะ Honda Accord ปี 93 สนใจติดต่อดูรถทดลองขับติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปและนัดหมายล่วงหน้าก่อนไปดูตัวจริงนะคะ ควรไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ